เช้าแล้วทำไมตั้มยังไม่ตื่นอีกนะ วันนี้ต้องไปโรงเรียนด้วย เฮ้ยไปปลุกตั้มสักหน่อยดีกว่า นี่ตั้มตื่นได้แล้วนะลูกไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลย วันนี้เช้าแล้วนะลูก วันนี้เป็นจันทร์วันแรกด้วยนะ ไปโรงเรียนเลยตั้มลุกลุกลุก เออคุณแม่ครับ วันนี้ตั้มปวดหัวครับ ตั้มขอไม่ไปได้ไหมตั้มไม่ค่อยสบายเลยอะครับ คุณแม่ อะไรนะตั้มจริงเหรอ ไหนแม่ขอดูตัวซิว่าร้อนหรือเปล่า โหยตั้มตัวร้อนจริงๆด้วย นั้นเดี๋ยวแม่พาลูกไปอาบน้ำเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้กินนะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นยังไงอ่ะแม่จะพาลูกไปหาหมอนะ อาบน้ำเร็วๆนะตั้มเสร็จแล้วก็บอกแม่ นี่คุณ ตั้มไม่สบาย ไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้นะ เดี๋ยวฉันจะทำอาหารให้ลูกกิน ร้อนๆลูกจะได้คล่องชั่ว ยังไง เย็นเนี้ยคุณพาลูกไปหาหมอเลยนะ
โอ้คุณ วันนี้ตั้มไม่สบายหรอ วันเนี้ยผมคงไม่ว่างหรอกนะ เพราะว่าวันเนี้ยผมมีงานประชุม ผมต้องไปทำงาน ยังไงคุณก็ไปพาลูกไปนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก พาลูกไปโรงพยาบาลเลยนะคุณ ลูกจะได้หายดี
ตั้มยังไงรอแม่แป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวอร่อยๆให้ทาน ตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวทานไข่ดาวกับไส้กรอกก่อนนะลูก
โหคุณแม่ครับ อาหารน่าทานน่าทานมากเลยครับ ตั้มอยากกินมากๆเลย ตั้มทานแล้วนะครับ อร่อยจังเลยยำยำยำอร่อย
เออตั้มตอนเย็นพ่อขอโทษด้วยนะลูกที่วันนี้ตอนเย็นพ่ออาจจะไม่ได้พาลูกไปหาหมอ เพราะว่าที่โรงงานพ่อมีนัดประชุมด่วนยังไงเดี๋ยวพ่อให้แม่พาลูกไปนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณพ่อ ตั้มเข้าใจ แค่ตั้มมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆอะ ตั้มก็หายแล้วครับ
นี่จ้ะตั้มทานข้าวเสร็จหนูก็ต้องดื่มนมจืดทุกวันด้วยนะลูก แม่บังคับนะ ต้องกินทุกเช้าเลย แล้วก็ต้องดื่มทุกวันด้วยนะลูก ร่างกายจะได้แข็งแรงนะ
โอ้ยไม่อยากกินนมจืดเลยแต่ยังไงก็ต้องกินอยู่ดีอ่ะโอ้ยจำใจกินไปก็แล้วกัน เออ โหยชอบใจจังการ์ตูนเรื่องเนี้ยสนุกสนุก <laughs> เฮ้ย ทีวีเป็นอะไรเนี่ยกำลังดูการ์ตูนอยู่เลยเลยอยู่เลยดีๆอยู่ดีๆก็ดับไปเป็นอะไรเนี่ยทีวีเนี่ย
แม่เนี่ยแหละเป็นคนปิดทีวีเอง ก็ลูกบอกแม่ว่าลูกไม่สบายไงล่ะ ทำไมลูกถึงไม่ไปหลับ ฮะ ทำไมลูกถึงไม่ไปหลับพักผ่อน ลูกมาดูการ์ตูนทำไมฮะ ลูกบอกว่าลูกไม่สบายไง
เออตั้มขอโทษครับไปนอนแล้วครับ ตั้มก็รู้สึกปวดหัวนิดนึงอะครับคุณแม่ ไปนอนแล้ว โอ้ยอดดูการ์ตูนเลยกำลังสนุกสนุกเลย
โอเค ถึงโรงพยาบาลแล้วตั้ม
เมื่อมีคุณแม่ดูแล ผมก็เลยหายจากการเป็นไข้ทันทีเลยครับคุณผู้ชม